นี่คือของกลางที่ตรวจยึดมาได้นะคะจากปฏิบัติการในครั้งนี้มีเฮโรอีน 1,400 แท่งน้ำหนักรวม 551 กิโลกรัมยาบ้า 8 ล้านเม็ดค่ะโดยตำรวจภูธรภาค 5 สกัดจับได้จากขบวนการค้ายาเสพติดขณะลักลอบลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ชั้นใน คนแรกตำรวจสืบทราบว่าเป็นกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดจะใช้รถบรรทุก 10 ล้อลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาจึงนำกำลังเข้าติดตามและประสานด่านตรวจห้วยไร่จังหวัดแพร่ค่ะสกัดจับไปพบเฮโรอีนชนิดแท่งหุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำ 18 กระสอบน้ำหนัก 551 กิโลกรัมนะคะควบคุมตัวนายปรีดาสงวนพงษ์ชาวจังหวัดตราดคนขับรถไปดำเนินคดีอันนี้คนแรกค่ะ
ครับแล้วคนที่สองเนี่ยนะครับตำรวจด่านตรวจห้วยไร่จังหวัดแพร่ครับ ตรวจค้นรถยนต์บรรทุก10 ล้อบรรทุกถ่านที่ซุกซ่อนยาบ้า8 ล้านเม็ด ควบคุมตัวนายพุทธิชัยนวลเกตอายุ34 ปีชาวจังหวัดเพชรบูรณ์คนขับรถมาดำเนินคดี เบื้องต้นคาดว่ายาเสพติดรถนี้น่าจะมา จากประเทศเพื่อนบ้านครับด้านอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย และต้องการลำเลียงผ่านประเทศไทยเพื่อส่งออกไปยังประเทศต่างประเทศ หรือประเทศที่3ซึ่งก็มีการสืบสวนสอบสวนขยายผลกันต่อไปด้วยนะฮะ
ส่วนที่ภาคอีสานค่ะกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตหนองคายและฝ่ายปกครองอำเภอสังคมตรวจยึดไอซ์น้ำหนัก 1,000 กิโลกรัมนะคะหลังจับกุมนายวันณะบุญทองดีชาวจังหวัดนนทบุรีขณะนำรถตู้ลำเลียงยาเสพติดริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะรับสารภาพบอกว่ามารับไอซ์จะนำมา กระจายต่อในพื้นที่ชั้นในของประเทศนะคะอ้างว่าได้ค่าจ้างในการขนย้ายยาเสพติด 50,000 บาทซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการค่ะ
ปราบไม่สิ้นซากสักทีนะฮะเหมือนกับบ่อนเหมือนกัน